ไพรวัลย์เคลื่อนไหวล่าสุด ยอมรับหากคนเลิกติดตาม แม่หายเตรียมกลับบ้าน ออกมาเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่องค่ะ หลังเจอกระแสดราม่าประกาศยุติบทบาท ลาออกกลางรายการนินทาประเทศไทยสำหรับไพรวัลย์หรือไพรวัลย์วรรณบุตร โดยล่าสุด 29 มกราคม 2565 ไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวอีกครั้ง หลังโดนกระแสดราม่าที่ลุกเดินออกไปกลางรายการ จนทำเอาคนอื่นๆถึงหน้าเหวอ ไม่จบจนกระแสร้อนแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์จนถูกแห่ติดแฮชแท็กไพรวัลย์และแฮชแท็กนินทาประเทศไทย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดไพรวัลย์ได้บอกว่าผมมีหลักคิดของผมแค่ว่าถ้าสิ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้หรือสิ่งที่ผู้คนผิดหวังในตัวผมไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดจากการที่ผมไปทำร้ายหรือทำลายความปกติสุขในชีวิตของใครผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นหรือมีสิทธิ์ที่จะเลือกมันได้วันหนึ่งแม้ต่อให้ผู้คนเลิกติดตามและเลิกสนใจผมกันหมดผมก็คิดว่านั่นก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดอะไรและมันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาผมจะยอมรับนะครับและผมไม่เสียใจในการมีชีวิตผมสนใจแค่ว่าผมทำอะไรผิดต่อคนอื่นหรือเปล่าผมสร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้กับชีวิตของใครบ้างไหมซึ่งแม้ถึงตอนนี้ผมก็ยังยืนยันกับตัวเองว่าผมไม่ได้ทำอะไรที่ว่านั้นชีวิตผมไม่ได้ต้องการแค่การทำอะไรก็ได้เพื่อให้ถูกใจคนอื่นหรือทำตามที่คนอื่นต้องการเพื่อแลกกับงานหรือแลกกับเงินผมดีใจนะครับถ้าผมได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองแม้ชีวิตที่ว่านี้จะทำให้ผมต้องกลับบ้านซึ่งก็อยากกลับมากแล้วเต็มที่เพื่อไปอยู่กับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่ผมรักตามอัตภาพอย่างที่ควรจะเป็นปล.ผมตอบกับทุกคนที่ถามผมเหมือนกันหมดว่าผมไม่ได้ต้องการทำงานในวงการที่ผมยังรับงานซึ่งก็ต้องขอบคุณที่มีงานให้รับและเลือกอยู่กรุงเทพเพราะผมเห็นว่าได้อยู่ใกล้แม่เพราะแม่เองก็ยังต้องรักษาตัวที่กรุงเทพเหมือนกันผมพูดกับแม่ทุกครั้งว่าหายแล้วกลับบ้านเรานะไปทำอะไรก็ได้เล็กๆแต่ได้อยู่บ้านด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย